คุณรู้จักหลังคาแบบนี้ไหมคะ มีหลายคนเรียกว่าหลังคาลอนสเปน หลังคาลอนคู่ หรือหลังคาลอนกระเบื้อง แต่ทราบไหมคะว่าหลังคารูปแบบนี้ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าหลังคากระเบื้องทั่วไป เมื่อเปรียบเทียบกับกระเบื้องแล้วเมทัลชีทลอนสเปนมีจุดเด่นอยู่หลายข้อเลยค่ะ เช่น มีน้ำหนักที่เบา สามารถใช้โครงสร้างที่มีน้ำหนักเบาได้ แถมยังสามารถตัดตามความยาวที่ต้องการได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องต่อแผ่นหลังคาเลยนะคะ เพราะการต่อแผ่นที่มากเกินไป จะทำให้น้ำรั่วซึมได้ง่ายค่ะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาถูกประหยัดค่าใช้จ่ายมากๆเลยค่ะ ขนาดของหลังคาลอนสเปนที่ BK รามคำแหง มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 75 เซนติเมตรรวมซ้อนทับ สามารถผลิตตามความยาวของลูกค้าได้ แต่ไม่เกิน 8 เมตรนะคะ แต่เชื่อเลยค่ะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นกระบวนการผลิตหลังคาลอนสเปนกันเลย วันนี้เราจะพาไปดูกระบวนการผลิตจากโรงงานของเรากันค่ะ BK Metal Sheet สาขารามคำแหงของเราเนี่ยมีเฉดสีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ มีทั้งเหล็กมอก.ของ BlueScope และเหล็กนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ หลังคาลอนสเปนไม่ได้เหมาะแค่เฉพาะทำหลังคาทรงไทยหรือหลังคาวัดเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถทำหลังคาได้หลายรูปแบบค่ะ เช่นหน้างานสวนสยามก็ได้ใช้ลอนสเปนของ BK Metal Sheet สาขารามคำแหงเช่นกัน สวยใช่ไหมคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเราได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง YouTube ของ BK รามคำแหงกันด้วยนะคะ